เฉลยข้อสอบฟิสิกส์สอวนนะครับ รอบที่ 1 ปี 69 นะครับ ข้อ 11 สอนโดย SOONTHON PHIMSEN ผสมน้ำแข็งมวล 10 กรัม อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสนะครับ กับน้ำร้อนมวล 40 กรัม อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส จงหาอุณหภูมิผสมสุดท้าย นะกำหนดความร้อนแฝง หลอมเหลวของน้ำแข็งมีค่า 80 แคล ต่อกรัม นะครับ แล้วก็ ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำ นะมีค่า อะไร 1 แคลต่อกรัมองศาเซลเซียสนะครับ ก็ ยังไงดีข้อนี้ ก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับมี สมมติมีภาชนะปิดแล้วกันนะ แล้วก็มีน้ำอยู่ด้านใน แล้วก็มีน้ำแข็ง น้ำแข็งอย่างนี้ นะอันนี้น้ำ ทีนี้น้ำกับน้ำแข็งเนี่ยผสมกัน เกิดอะไรขึ้นครับน้ำอุณหภูมิมัน 50 องศา มันร้อน น้ำแข็งอุณหภูมิ 0 องศา มันเย็น ถูกไหมนี่อุณหภูมิสุดท้าย สมมติว่าอุณหภูมิสุดท้ายเนี่ยเป็น T นะ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ น้ำเนี่ยมันจะร้อนกว่าน้ำแข็งใช่ไหมมันก็จะส่งความร้อนเนี่ยนะ ความร้อนเนี่ยก็จะเข้าไปในน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยก็จะมี ความร้อนเพิ่มขึ้น นะครับนี่ให้เป็น Q เพิ่มแล้วกัน นะส่วนน้ำเนี่ย ความร้อนของมัน ออกไป นะครับQ ของน้ำเนี่ยก็ลดถูกไหม Q ของน้ำเนี่ยลด เพราะว่าความร้อนออก นะครับ มันออกจากน้ำเข้าน้ำแข็ง คำถามคือ อุณหภูมิสุดท้ายเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะให้หา T สุดท้ายนั่นเอง อ่ะเราหาไงครับ เราก็ตั้งต้นที่ นะ ในระบบที่มันเป็นระบบปิดทำไมถึงบอกว่ามันเป็นระบบปิดทั้งที่โจทย์ไม่ได้บอกก็คือในชั้นของเราเนี่ย สันนิษฐานได้ว่าเป็นระบบปิดเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้โจทย์ข้อนี้ถ้าเป็นระบบเปิดนะมันจะซับซ้อนกว่าอีกนี้งั้นเป็นระบบปิดซึ่งในระบบปิดเนี่ยนะ มันเป็นฉนวนหมดเลยนะเป็นระบบโดดเดี่ยวไปเลย จากภายนอกนะระบบแบบนี้เนี่ยเราพบว่า เราจะตั้งต้นที่ตรงนี้ครับ จาก Q เพิ่ม เท่ากับ Q ลด อุณหภูมิสุดท้ายเป็น T นะ ทีนี้เราก็ลองหา Q เพิ่ม Q เพิ่มก็คือ Q ของ น้ำแข็ง อ่ะทีนี้ น้ำแข็งเนี่ยตอนแรกมันเป็นของแข็งอยู่ ถูกไหมงั้น Q เพิ่มนะหา Q เพิ่ม ซึ่งเป็น Q ของน้ำแข็ง Q ของน้ำแข็งเพิ่มขึ้นเราก็จะได้ว่า Q เพิ่มเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันเท่ากับ Q หลอมเหลว บวกกับ Q นะ บวกกับ Q เลย Q ในการเปลี่ยนอุณหภูมิ Q หลอมเหลว บวกกับ Q เปลี่ยนอุณหภูมินะซึ่งไอ้ Q หลอมเหลวเนี่ยนะมันหาได้จากสูตร Q เท่ากับ ml ส่วน Q ของการเปลี่ยนอุณหภูมิมันหาได้จากสูตร Q เท่ากับ mc delta T นะมันจะมี2สูตร ประกบกันอยู่ นะครับ งั้นเราก็จะได้ว่า Q เพิ่มของเราเนี่ย มันก็เท่ากับ ml M ก็คือมวลของน้ำแข็งก็คือ10กรัม ทีนี้หน่วยมันเป็นกรัมหมดเลยนะ งั้นเราไม่ต้องแปลงหน่วยนะ L ความร้อนแฝงการหลอมเหลวเนี่ยก็คือ 80 แคลอรี่ต่อกรัมเหมือนกันนะไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะ ใช้หน่วยกรัมไปเลย นะอันนี้ L อันนี้ L จุดบอกนี้ L อันนี้สิ่งที่จุดบอกตอนนี้คือ C เห็นนะ ก็ M ก็คือ 10 L ก็คือ 80 เนาะ บวกกับ Q ของการเปลี่ยนอุณหภูมิ ก็คือ Q ของ น้ำแข็ง น้ำแข็งมวล 10 M 10 C M C delta T C ก็คือ 1 ถูกไหม delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็เอา T ตอนหลัง T ตอนหลังอุณหภูมิสุดท้ายเรากำหนดให้เป็น T ใช่ไหมเป็น T อุณหภูมิตอนแรกเป็นเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิตอนแรกของน้ำแข็งเป็น 0อ่ะก็แทนค่าเข้าไปอย่างนี้ คิดเลขเราก็จะได้ Q เพิ่ม เท่ากับ 10 คูณ 80 ก็เป็น 800 10 คูณ 1 ก็เป็น 10 T ลบ 0 ก็ได้ T เป็น 10T อย่างนี้ อ่ะต่อไปหา Q ลดของน้ำ น้ำไม่มีการเปลี่ยนสถานะนะ เปลี่ยนแค่อุณหภูมิ นะ น้ำเปลี่ยน แค่ อุณหภูมิ ฉะนั้นเราสามารถหา Q เท่ากับ mc delta T ไม่ต้องหา Q เท่ากับ ml นะครับ เราก็จะได้ว่า Q ลด ก็เท่ากับ มวลของน้ำ มวลของน้ำก็คือ เท่าไหร่ 40 แล้วก็ค่า C ของน้ำที่มันเป็นเหลวก็คือ 1 นะครับ เดลต้า T ของน้ำ ก็คือ เดลต้าครับผลต่างใช่ไหม อุณหภูมิตอนแรกกับอุณหภูมิตอนสุดท้ายมันลบกันหาแค่ผลต่างไม่ต้องสนใจเครื่องหมายงั้นเราก็เอาอุณหภูมิที่มากตั้งลบอุณหภูมิที่น้อย อุณหภูมิที่มากกว่าก็คือ50ถูกไหม50ลบอุณหภูมิที่น้อยกว่าก็คืออุณหภูมิสุดท้ายก็คือ T เพราะน้ำเนี่ยอุณหภูมิมันจะลดลงถูกไหมเพราะมันไปเจอกับน้ำแข็ง ลบ T อย่างนี้ คิดเลขออกมาเราก็จะได้ Q ลด เท่ากับ40คูณกับ50ลบ T อาจจะกระจายเข้าไปนิดนึง Q ลดก็40คูณเอาคูณ50ก็เป็นนั่นแหละ20 200ส่วน0 20เป็น 2,000 ลบกับ 40T อ่ะกระจายเข้าไป โอเคทีนี้ นะครับเนื่องจากว่า Q เพิ่ม มันเท่ากับ Q ลดเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า Q เพิ่มคืออะไรครับ800บวก 10T เท่ากับ Q ลดคือ 2,000 ลบ 40T โอเคอ่ะย้ายข้างนิดนึง นะ 40T ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นบวก อันนี้ 2,000 ย้าย 800 มาลบ 40 บวก 10 ก็เป็น 50T อันนี้ 2,000 ลบ 800 ก็เหลือ 1,200 หา T ก็ย้าย 50 มาหาร อ่ะคิดเลข แบบไม่ใช้เครื่องเลขนะมันเป็นเลขง่ายแล้วตอนสอบก็ ใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้ด้วย นะครับ5 2 10แล้วก็ทดไป2 5 4 20ก็ได้ T ออกมาเป็น24นั่นเอง ตอบตัวเลือก4จบ นะครับ หน่วยเนี่ยเป็นองศาเซลเซียสนะ เวลาตัดกันหมดหน่วยกรัมกับหน่วยกรัมอะไรเงี้ยนะมันจะตัดกันหมดนะมันจะเหลือหน่วยสุดท้ายก็เป็นองศาเซลเซียสนะ หน่วยแคล นะครับก็ตัดกันหมดนะเหลือหน่วยแค่ T เป็นองศาเซลเซียสโอเคจบ